สวัสดีค่ะน้องเชอรี่ สวัสดีค่ะผู้ชมคะ
พบกับรายการเจ้าพระยาวันนี้อีกครั้งค่ะ
น้องเชอรี่ทราบไหมคะว่าปัจจุบันเนี่ยแนวโน้มของผู้สูงอายุและผู้พิการเนี่ยเพิ่มขึ้นในแต่ละปีเลยนะคะทำให้ส่งผลต่อรูปแบบการดำเนินชีวิตนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไป การจะดูแลสุขภาพผู้สูงอายุและผู้พิการนะคะให้เข้าถึงระบบการบริการต่างๆรวมทั้งบริการทางการแพทย์จึงเป็นสิ่งจำเป็นค่ะเพื่อให้ทุกท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
และวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับสิทธิและสวัสดิการของผู้สูงอายุและผู้พิการค่ะ ว่ามีสิทธิสวัสดิการอย่างไรบ้างค่ะ ซึ่งกองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์เป็นหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับผู้สูงอายุและผู้พิการ ส่วนขั้นตอนจะเป็นอย่างไรต้องลงทะเบียนที่ไหน ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง เราไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายยุทธพงษ์เหาประมง ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของกองสวัสดิการนะครับ ซึ่งอำนาจหน้าที่ของกองสวัสดิการก็เป็นการสงเคราะห์ และการพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุ ผู้พิการเด็กสตรีนะครับ แล้วก็มีการส่งเสริมอาชีพ แล้วก็การสร้างรายได้ มีการจัดตั้งชุมชนเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชน เพื่อเป็นการถ่ายโอนให้คณะให้ชุมชนได้มีการบริหารจัดการเพื่อมีส่วนร่วมกับทางเทศบาลนะครับ ซึ่งกองสวัสดิการเรามีทั้งหมดอยู่สามฝ่าย ก็ประกอบด้วยฝ่ายพัฒนาชุมชน ฝ่ายสงเคราะห์ แล้วก็ฝ่ายสวัสดิการสังคม
สวัสดีครับผมพัชวัฒน์พจีบนะครับหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคม ฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคมครับมีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับการส่งเสริมและดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชนนะครับ ในส่วนของกลุ่มเปราะบาง เช่น ผู้สูงอายุคนพิการนะครับ โดยการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุ การให้เบี้ยยังชีพนะครับ การจ้างงานคนพิการนะครับ โดย ประสานงานเกี่ยวกับหน่วยงานอื่นๆในการช่วยเหลือผู้สูงอายุและผู้พิการในพื้นที่นะครับ ในส่วนของการรับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับ ก็คือเป็นผู้สูงอายุที่มีสัญชาติไทยนะครับ มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาล อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์นะครับ ก็สามารถมายื่นคำร้องขอรับเบี้ยยังชีพได้ที่เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์นะครับ เอกสารที่ใช้ในการยื่นลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ก็หนึ่งประกอบด้วยนะครับ บัตรประชาชน สอง ทะเบียนบ้าน สาม หน้าสุดธนาคารบัญชีนะครับยกเว้นธนาคารธอสนะครับ โดยสามารถมายื่นคำร้องได้ที่ ฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคมนะครับ ในวันเวลาราชการ ในส่วนการรับเบี้ยยังชีพความพิการครับสำหรับคนพิการที่มีคุณสมบัติครบถ้วนดังนี้นะครับ ที่จะสามารถรับลงทะเบียนได้หนึ่งก็คือต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับสองต้องมีสัญชาติไทยนะครับสามต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาลนะครับสี่ต้องไม่เป็นผู้อยู่ในสถานสงเคราะห์ภาครัฐนะครับ เอกสารที่ใช้ในการรับลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการครับหนึ่งนะครับผู้พิการต้องนำบัตรประจำตัวผู้พิการมานะครับสองบัตรประชาชนสามทะเบียนบ้านสี่บัญชีธนาคารนะครับยกเว้นธนาคารธอสนะครับ ห้าในกรณีถ้า คนพิการไม่สามารถมาเองได้ก็ต้องมีหนังสือมอบอำนาจมาด้วยนะครับ ส่วนของฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคมนะครับรับ ต่อบัตรคนพิการนะครับ แล้วก็ทำบัตรใหม่คนพิการ โดยผู้พิการนะครับ ต้องนำหนังสือรับรองความพิการจากโรงพยาบาลมายื่นนะครับ แล้วก็นำบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็รูปถ่ายหนึ่งนิ้วนะครับ มายื่นกับที่ฝ่ายนะครับ เพื่อประกอบการขออนุญาตทำบัตรใหม่หรือต่อบัตรใหม่นะครับ เพื่อที่เราจะได้นำส่งเอกสารทั้งหมดนี้ไปที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรี ครับในส่วนการจ้างงานบริการครับก็ฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคมนะครับ ได้ดำเนินการเกี่ยวกับการจ้างงานบริการมาตราสามสิบห้านะครับ ตอนนี้ก็ได้ดำเนินการจ้างงานไปแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดรายครับ โดยเราได้ทำงานร่วมกันระหว่าง ส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสถานีอนามัยนะครับ วัดนะครับ ศูนย์เด็กเล็ก ศูนย์บริการสาธารณสุขนะครับ ในการส่งคนพิการที่อยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลไปทำงาน โดยระยะสัญญาจ้างหนึ่งปีนะครับ ปัจจุบันนี้เราก็ทำมาติดต่อกันแล้วทั้งหมดแปดปีด้วยกันนะครับสำหรับผู้ที่คนพิการที่สนใจในการ ประสงค์จะรับมาทำงานเทศบาลนะครับ ก็มายื่นคำร้องได้ที่ฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคมนะครับ โดยนำสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาบัตรพิการมายื่นลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลยนะครับผม
ครับถ้าท่านใดสงสัยหรือ อยากสอบถามหรือจะใช้บริการนะครับ เชิญที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ชั้นสองครับหรือสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สาม แปด สาม สี่ แปด ศูนย์ สี่ แปด ในวันเวลาราชการนะครับผม
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์นะคะที่ทางภาครัฐจัดให้นะคะทั้งผู้สูงอายุและผู้พิการค่ะแต่ในส่วนของครอบครัวเองก็เป็นส่วนสำคัญนะคะที่ต้องดูแลทั้งร่างกายและจิตใจของผู้สูงอายุค่ะ ค่ะและการดูแลผู้สูงอายุนะคะทางด้านโภชนาการก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันค่ะโดยผู้สูงอายุนะคะอาจจะเลือกรับประทานอาหารค่ะอาจจะเป็นผักและผลไม้ที่สดสะอาดนะคะในอัตราห้าส่วนนะคะห้าส่วนก็จะเป็นทั้งอาจจะเป็นผักสามส่วนผลไม้สองส่วนหรือว่าเป็นผักสี่ส่วนผลไม้หนึ่งส่วนก็ได้นะคะเลือกอาหารที่ย่อยง่ายค่ะนะคะแล้วก็ดื่มน้ำระหว่างวันนะคะรับวิตามินดีอย่างพอเพียงและอาจจะมีการเสริมน้ำดื่มหรือเครื่องดื่มนะคะอาจจะเป็นนมก็ได้หรือเป็นพวกสมูทตี้ที่มีความหวานน้อยนะคะทั้งนี้ก็เพื่อไม่ให้ป้องกันนะคะภาวะน้ำหนักลดลงของผู้สูงอายุค่ะอันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจากกรมกิจการผู้สูงอายุค่ะด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ค่ะ